สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวห้องพักราคา 105,000 วอนนะครับ หรือประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนิดๆของบ้านเรานั่นแหละครับ มาดูว่า ห้องพักโรงแรมที่เกาหลีใต้นะครับ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรม Harvard Johnson Incheon Airport นะครับ ซึ่งผมจะบินกลับประเทศไทยเราวันอาทิตย์ที่ 13 ช่วงประมาณสัก6โมง6โมง6โมงครึ่งครับ flight 6โมงครึ่งก็พรุ่งนี้จะ ไปตรวจ PCR เพื่อใช้ในการเป็นหลักฐานในการขึ้นเครื่องบินนะครับในการเดินทางนะครับ PCR ที่ สนามบินอินชอน Terminal 2นะครับ เอาครับแต่วันนี้ผมจะพามาดูห้องพักราคานี้นะครับสำหรับคนที่นะครับคนที่พักโรงแรมอยู่แล้วมาดูกันว่าราคา 3,000 บาทนะครับของเกาหลีกับ เทียบเท่าที่บ้านเราเนี่ยนะครับมันจะพอได้ไหมมันดูเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาในห้องนะครับก็จะเป็นฝั่งขวามือนะครับขวามือก็จะเป็น ตู้กระจก อันนี้เป็นกระจกที่ใช้ในการแต่งตัวก่อนออกจากห้องนี่ครับ อันนี้เป็น wardrobe นะครับ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้านั่นเองนะครับ อันนี้จะเสื้อผมเองนะครับ มีไม้แขวนผ้าตามมาตรฐานครับ มี อันนี้ ไม่ต้องสืบเลย อันนี้น่าจะเป็นไดร์เป่าผมนะครับ มี ถุงใส่ ของที่จะไปซักอย่างเช่นพวกเสื้อผ้าครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่รองเก็บรองเท้า อันนี้ของผมเอง รองเท้า safety ใส่มาทำงานนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าแตะที่ใช้ใส่ในห้องนะครับ อันนี้เป็น wardrobe เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าฝั่ง ซ้ายมือ อันนี้จะเป็นตู้เก็บของอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นสลิง ช่วยชีวิตใช่ไหม Simplicity นะครับ Descending Lifeline ก็คือน่าจะเป็นสลิงนะครับที่ใช้ในการ โหนตัวออกจากอาคารเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นไฟไหม้อะไรประมาณนี้แหละนะครับ มันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษา มันก็เป็นภาษาเกาหลีมีภาษาอังกฤษนิดเดียว น่าจะเดาได้ประมาณนี้นะครับ ความยาวประมาณ 30 เมตร น่าจะใช่ น่าจะได้อยู่นะครับ ในการลง อันนี้ห้องอยู่ชั้น 9 ครับ ก็สูงพอสมควร ก็ประมาณ 30 เมตรก็ถึงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ข้างล่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นเก้าอี้สำรองหรือเปล่า ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ไม่น่าจะต่างกับห้องน้ำบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นปกติมีฝักบัวมี นะครับ มี shower ให้นะครับ ผ้าเช็ดตัว หนึ่งผืน ผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้า อันนี้ผ้าเช็ดเท้าหนึ่งผืนนะครับ มีซิงค์ล้างหน้า มีแก้วสองใบ ก็ชักโครกแบบมือจับอุ่นตูดฮะ ชักโครกแบบอุ่นตูดครับ น้ำที่เขาใช้ล้างก้นก็จะเป็นน้ำอุ่นๆนะครับ มันใช้น้ำเย็นไม่ได้นะครับ แล้วตูดแข็ง ก็มีทิชชู่ มีผ้าเช็ดตัวสองผืนนะครับ แล้วมีชุดคลุมหลังจากอาบน้ำเสร็จครับ มาดูภายในห้องนอน อันนี้กระเป๋าทำงานของผมเอง กระเป๋าเครื่องมือช่างก็มีเครื่องมือช่างนะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทาง เครื่องมือช่างก็พวกเกี่ยวกับพวกช่าง พวกไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆ มาทำงานด้านวิศวกรรมครับ กระเป๋าคอมพิวเตอร์ มีโทรทัศน์นะครับ มีช่องที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาเกาหลีนะครับ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ เตียงนอนไซส์น่าจะไซส์ราวๆ 5 ฟุตมั้ง มันไม่ใหญ่มากนะครับ มีโคมไฟนะครับ ลักษณะห้องตกแต่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ราคา 3,000 นะครับ มีแอร์ด้านบนนะครับ มีที่ปรับอุณหภูมิห้องฮีเตอร์นะครับ อันนี้มีอะไร มี Fire extinguisher นะครับ เป็นถังดับเพลิงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น แบบ earmuff ของผมเอง earmuff เก็บไว้ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ที่เขามีให้ก็จะมี room dining menu นะครับ ก็จะเป็นพวกเมนูอาหารค่ำที่เราสามารถสั่งนะครับ อาหารค่ำที่นี่เนี่ยสามารถสั่งได้ตั้งแต่เที่ยงยาวจนไปถึง 4 ทุ่มนะครับอ๋อรับออเดอร์สุดท้ายก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีพวกประเภทข้าว ประเภทซุป แล้วก็บะหมี่นะครับ มีพวกสลัดสำหรับต่างชาติ มีพิซซ่า พาสต้า มีสเต็ก มี snack มี inside อะไรก็ไม่รู้อะไรเนี่ยนะครับพวกเบียร์มีจัดเบียร์ให้ด้วยนะครับ ผมว่าจะลอง fried shrimp อูด้งสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องขอลงไปเดินทัวร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้ามันหาของกินข้างล่างของกินข้างล่างเยอะครับ มันเป็นแหล่งอ่ะ มันอินชอนอ่ะกับสนามบินด้วยอ่ะนะครับ มีของกินให้น่าจะมีของกินให้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมว่าน่าจะไปกินจำปงสักหน่อยร้อนๆนะครับจำปงบะหมี่จำปงจะมีเก้าอี้นะครับ พัก relax นะครับ นี่ก็เดี๋ยวหาเครื่องดื่มพวกมักกะลีพวกเบียร์มานั่งทาน relax หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องพักราคา 105,000 วอน หรือราวๆประมาณสัก 3,000 กว่าบาท ถ้าเปรียบเทียบเรทอัตราการแลกเปลี่ยน เงินตรา ของ BOT นะครับ Bank of Thailand ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อยู่ชั้น 9 เงียบๆแต่ข้างล่างก็ ร้านดูครับข้างล่างนี้เป็นร้านอาหารทั้งนั้นนะฮะที่ผมขับ นั่งรถแท็กซี่มาก็จะเป็นร้านอาหาร ทั้งนั้นเลยนะครับ โรงแรมนี้ชื่อว่า Howard Johnson นะครับ Incheon Airport ครับก็ ฝากรีวิวไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็ช่วย กดไลค์และกดหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในการ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับ นี่คือห้องราคา 3,000 กว่าบาทของเกาหลีนะครับ สวัสดีครับ